ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองการุงนะคะอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามีศาลแห่งหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก วันนี้ครูผึ้งจะพาไปมูนะคะ ก็คือศาลเจ้าแม่การุ้งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้าคูเมืองนะคะ ซึ่งเป็นคูเมืองเก่า แล้วศาลเนี้ยมีความเป็นมายาวนานมาก ซึ่งอยู่คู่กับอุทัยธานีมานานมากๆนะคะ แต่ว่าที่เราจะพาไปมูวันนี้นะคะ คือเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของโชคลาภค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้โชคลาภอะไรเอ่ย จริงๆปกติก็ไม่เคยอ่าเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว ก็มากราบสักการะแล้วก็
เดี๋ยวเราเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยการ
มาขอโชคขอลาภกันดีกว่าค่ะ
อ่าสุ่มในไหนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ได้เลขอะไรเอ่ย ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะก็สามารถนำไปซื้อได้เนาะเผื่อเผื่อใครจะอ่าอยากได้เลขนะคะ ก็อันนี้แล้วก็สุ่มมาให้แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะเป็นประตูเมืองโบราณนะคะ แล้วก็มีคูเมืองการุ้งนะคะ ซึ่งบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ถ้าถ้าอยู่นานกว่านี้อาจจะมาวิ่งแถวแถวนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีสวนสาธารณะตรงนี้ด้วย สวยจริงๆค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย